มหกรรมใหญ่แห่งปีที่ทุกคนรอคอย ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งอีสานแท้ๆ ในเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณีผูกเสี่ยว และงานกาชาดจังหวัดขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด ร้อยเรียงไหม ร้อยรวมใจ น้อมแสดงความอาลัย ถวายแด่พระพันปีหลวง สุดยิ่งใหญ่ใจกลางเมืองขอนแก่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ขอเชิญทุกท่านมาร่วมสืบสานอนุรักษ์ และต่อยอดวัฒนธรรมอีสาน ผ่านกิจกรรมมากมายที่สะท้อนความงดงามของภูมิปัญญาพื้นบ้าน วิถีชีวิต และศิลปะแห่งอีสาน ไฮไลท์สุดพิเศษที่พลาดไม่ได้ พิธีผูกเสี่ยว ประเพณีแห่งมิตรภาพ ความผูกพัน และความสามัคคีของชาวอีสาน การประกวดพานบายศรี สัญลักษณ์แห่งความศรัทธา และความประณีตในศิลปะอีสาน การประกวดโปงลาง หมอลำกลอนประยุกต์ และสารพันยะปลุกหัวใจให้เต้นตามเสียงแคนเสียงพิณ การประกวดกลองยาว และการเป่าแคน สุดสนุกชวนยิ้ม เต้นสนุกไปกับจังหวะอีสานแท้ๆ การแสดงสาธิตลงข่วงเข็นฝ้ายใจพญา กล่อมลูกอีสาน และรำเตี้ยโนนทัน ถ่ายทอดวิถีชีวิตและภูมิปัญญาอันงดงามจากรุ่นสู่รุ่น และเพลิดเพลินกับเวทีการแสดงศิลปวัฒนธรรมที่จะมาสร้างสีสันทุกค่ำคืน จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ คุ้มวัฒนธรรม ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่ ร่วมร้อยใจ ร้อยไหม สืบสานวัฒนธรรมอีสาน ให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทย พร้อมเปิดประสบการณ์ความสุข ความสนุก และความภูมิใจในความเป็นไทย ปีนี้มาเที่ยวขอนแก่น แล้วคุณจะหลงรักในมนต์เสน่ห์ของไหมไทย มิตรภาพ และหัวใจแห่งอีสาน มาสนุกกันได้ทั้งครอบครัว มาดู มาชิม มาช็อป มาร่วมฮักแพงแบ่งปันรอยยิ้มให้กันนะคะ